สามครูสายมูนะคะที่พี่มินรู้จักนะคะที่ปฏิบัติธรรมเก่งมากนะคะท่านแรกนะคะคืออาจารย์หนึ่งอดิศรนะคะเอ่อเปิดไพ่ทาโร่อยู่นะคะใครอยากดูดวงเปิดไพ่แบบแม่นๆนะคะก็ไปติดตามที่ Facebook ได้เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว แปะไว้ให้แปะไว้ให้นะคะอาจารย์หนึ่งอดิศรนะคะ ท่านเคยบวชเป็นพระนะคะที่วัดพระทันตะนะคะมาหลายพรรษาเลยนะคะจำไม่ได้น่าจะเป็นสิบพรรษานะคะแต่ว่าด้วยภาระที่จะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสึกออกมานะคะแล้วก็อาจารย์หนึ่งก็เปิดไพ่แม่นมากนะคะแล้วตอนนี้ก็เป็นจิตอาสาอยู่ที่วัดพระทันตะด้วยนะคะแล้วก็ท่านที่สองนะคะอาจารย์สัตยานะคะนาคาพยากรณ์ใครอยากดูดวงแม่นๆนะคะหลักโหราศาสตร์ก็ไปติดตามเฟซของอาจารย์ได้เลยและอาจารย์อาจารย์เนี่ยเข้าวัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะคะบ่อยมากๆเลยแล้วอาจารย์ก็มีพลังบวกคำสอนดีๆนะคะให้พวกเราได้ติดตามกันนะคะแล้วก็ในบางครั้งถ้าพอดีอยู่ชลบุรีเหมือนกันในบางครั้งถ้าเกิดแบบเหมือนกับจ้าเอกันอะไรเงี้ยก็จะมีทักทายกันแล้วก็คอยอนุโมทนาบุญนะคะแล้วก็ท่านที่สามนะคะครูริต้านะคะครูริต้าธิดานาคีนะคะเป็นครูรำนะคะนาฏศิลป์ศิลปะนาคีนะคะเวลาที่ถ้าเกิดใครได้พูดคุยกับครูริต้าเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าครูริต้ามีธรรมะในใจมากๆเป็นแม่พระเป็นนางฟ้าเลยนะคะแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ตอนที่รำเนี่ยนะคะพี่มิ้นรู้เลยว่านี่คือแบบคือครูริต้าเนี่ยนะคะค้นพบสมาธิ จิตคือเขาเรียกว่าอิริยาบถที่สัปปายะกับการเข้าสมาธิของตนเองนั่นก็คือการรำนั่นเองก็เหมือนกับเราทำอิริยาบถย่อยอะนะคะอิริยาบถย่อย ในช่วงในการโยคะหรือการออกออกกำลังกายแล้วเข้าสมาธิเพราะว่าจิตมันโฟกัสกับการเคลื่อนไหวของกายแบบเนี้ยครูริต้าแบบตอนรำเนี่ยมีสมาธิมากๆนะคะเนี่ยก็ปฏิบัติธรรมเก่งมากๆเลยนี่คือคนสายมูนะที่พี่มิ้นพอจะรู้จักบ้างนะคะแต่แน่ใจมากๆว่ามีอีกหลายท่านเลยนะคะที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเก่งแล้วก็มีความรู้ด้านสายมูด้วย นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจเนาะว่าสายมูนะคะเราก็สนใจการปฏิบัติธรรมเหมือนกันแล้วถ้าเกิดเราตั้งใจจริงเราก็นะคะจะเข้าใจเรื่องธรรมะได้เหมือนกันนะคะก็เราจะได้เนาะมีกำลังใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเอื้อประโยชน์นะคะให้กับเทพเทวดาสายเทพสายพญานาคได้มาอนุโมทนาบุญกับลูกหลานได้มาภูมิใจกับลูกหลานที่ฝักใฝ่มาในทางการปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ